เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราในสังคมไทยมากกว่าที่เราคิดค่ะหลายท่านทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะเรามีผู้สูงอายุรวมถึงผู้ป่วยนะที่เกิดจากโรคเหล่านี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายคนเลยพยายามมองหานะคะผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีส่วนช่วยในการบำรุงและก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนอกจากการไปหาคุณหมอนะคะด้วยแพทย์แผนปัจจุบันค่ะแล้ววันนี้นะคะพิมก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ดีค่ะที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายด้วยนะมาฝากหลาย นนนนะะันั่นก็คือยู o อ f e e นั่นเองค่ะแต่ตัวพริมเองนะคะจะไม่มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้คนเดียวแน่นอนค่ะเรามีอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญที่เรียกได้ว่ารู้ลึกรูรรร้จริงนะคะถึงสารสกัดต่างๆที่อยู่ในย u coffee มาฝากท่านผู้ชมกันนะคะอยู่กับคุณหมอกอรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสัดีครับคุณหมอกรแนะนําตัวนิดนึงค่ะครับผมสวัสดีครับผม มอกนะครับพิสิทธิ์พัชจริญทพักดีผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับคุณหมอกรถามก่อนเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพิมได้อ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าการที่เราเป็นโรคเบาหวานค,ความดานันหรือไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายผู้สูงอายุนะครับที่เป็นเบาหวานเนี่ยปีหนึ่งสูงมากกว่า0 0 0แสนคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณ1 0 0 0แสนคนใน5 0 0แสนคนรู้ไหมครับ มีครึ่งหนึ่งที่ว่าไม่ทราบตนเองเป็นเบาหวานตรงนี้นี่เองนะครับทำให้เขาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นโรคพชรนากเงียบเพราะว่าไม่รู้ตัวเองเป็นในชีวิตปกติกินปกติการออกกาลังกายก็ไม่ออกกาลังกายคเครียดกับการทํางานอยู่ไปอยู่ไป จนเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือการขั้เขนเค้นขางกาบางคนเสียแขนเสียขาบางคนมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วจุดเริ่มต้นค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าเป็งเป็นกว่า5 0มันเริ่มต้นจากอะไรคะการเป็นโรคสำหรับโรคเบหาหวานครับมีด้วยกันหลากหลายสายด้วยกันครับแยกตามประเภทของเบหาหวานนะครับก็คือประเภทแรกเลยเนี่ยประมาณ10%ก็คือเกิดจากความผิดปกติของร่างกายก็คือตับอ่อนไม,ม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้นะตรงนี้เนี่ยการรักษาก็คือคุณหมอต้องทีอินซูลินเพื่อให้ร่างกายทำงานเป็นปกติอีก90%้เปี เป็นเบาหวานทราบไหมครับเกิดจากอะไรกกเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตกินเยอะเกินไปเยอะเกินที่ว่าร่างกายจะนําไปใช้ทานของหวานนะครับฟาสต์ฟู้ดต่างๆแล้วก็ขาดการออกกำลังกายะนะครับนอกจากนั้นเนะี่ยบางคนดูแลสุขภาพตัวเองดีอยู่แล้วแต่มีกรรมพันเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวเองก็มีความเสีย่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ครับค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยนะอาการที่ตามมาต่างๆมากมายแย่ yeah, สุดเลยค่ะถ้าเกิดไม่เสียชีวิตเนี่ยคืออาการอะไร แย่สุดเลยนะซึ่งบางคนบอกว่าอาจจะทรมานมากกว่าเสียชีวิตคือเป็นอม,อามาพึกอำาพาดก็คือไม่สามารถดําเนินชีวิตประจาวันได้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ร้ายแรงแล้วก็ทําให้คุณภาพชีวิตเนี่ยไม่ใช่ตัวเราคนเดียวที่เป็นคือบคุคคลในครอบครัวต่างๆก็จะเดือดร้อนไปด้วยแล้วถ้าพูดถึงโรคอื่นนอกจากโรคเบาหวาน่ะคะมีอะไรอีกที่อันตรายคะหลายๆคนบอกว่าพวกนี้เนี่ย ถือว่าเป็นลูกฉุดเกิดเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยไขมันจะตามมาลูกตับลูกไตจะตามมาตรงนี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากไม่ทราบเรืเป็นเบาหวานหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นแล้วแต่ว่าไม่ฝึบมีนิจกรรมก็คือเมื่อค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมากขึ้นหลอดเลือดของเราเนี่ยก็คือเกิดการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลานะครับมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดเกิดพักขึ้นมานะครับหรือว่าเส้นเลือดเนี่ยเกิดการตีบตันขึ้นมาหัวใจของเราเนี่ยเปรียบเสมือนปั๊มือต้องบีบเลือดออกไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายของเราใช่ไหมด งานหนักขึ้นพอหนักขึ้นปุ๊บหัวใจเราทํางานหนักเปลี่ยบเสมือนค่าความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นก็ตามมาเลยก็เป็นโรคความดันวีตสูงนะครับพอนานวันเข้าเราก็ยังไม่ดูแลตัวเองเขาเรียกว่าเป็นพยาธิสภาพเกิดการอักเสบเรื้อรังเ้าไปที่ตาเรือตาเราอักเสบสายตาเรมพาหมวมองไม่เห็นเข้าไปโรงพยาบาลไม่ทันบางคนก็อาจจะสื่เจ็บดวงตาไปได้นะครับผมหรือว่าบางคนนะครับไปมือไปเท้าอุจชาระคิดว่านอนทับแขนบ้างหรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยอาเริ่อายุเยอะคิดว่าเป็นเหน็บชาธรรมดาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ตรงนี้พอนาวันเข้าสาเหตุเล็กๆหยิบตะกูก็เกิดบาดแผลน,นิดหน่อยแผลหายช้าเพราะว่าอาจหลเลือดอักเสบเลือด<อ>เลี้ยงได้ไม่ดีไปโรงพยาบาลบางครั้งก็สายเกินไปต้องตัดแขนตัดขาเพรามีนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยไปจบที่ว่าไตวายระรังเป็นเลือดไตเพราะเนื่องจากไตเองก็ต้องมีหลอดเลือดไปเลี้ยงแต่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมันก็ได้ตัวค่ง ฮะไปก็รู้สึกว่าตัวเองโอเวอร์โหลดแล้วทำงานหนักเกินไปก็วายเลยเรามีอะไรที่จะพอเช็คได้บ้างคะจุดเริ่มต้นของมันว่าอาการอะไรมาครับผมสำหรับอาการเบื้องต้นที่สามารถเราเช็คได้ในชีวิตประจําวันเลยก็คือ1ปัสสาวะบ่อยบางคนปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับปัสสาวะบ่อยปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียเนื่องจากน้ําตาลนะครับที่เราอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้รู้สึกอ่อนเพลียผิวบ่อยกินจุมากขึ้นแต่ว่าบางครั้ก็ไม่ได้อ้วนขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียตลอดเวลา ทำไมก็คือไม่รู้สึกสดชื่นตรงนี้นเป็นอาการเบื้องต้นที่สามารถประเมินตัวเองได้ะนะว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานไหมควรที่จะไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจผลลให้รู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นค่ะแล้วส่วนอาการของไขมันในเลือดสูงกับความดันโลหิตสูงนะคะตัวนี้เราจะเช็คอาการอย่นนางไรได้บ้างเบื้องต้นครับผมสาหรับกลุ่มอาการพวกนี้ก็คือถือว่าเป็นโรคชุดที่ว่าอาจจะมีอาการที่ว่าใกล้เคียงกันก็คือเราไม่ทราบเลยว่าเราเป็นตัวนี้สัมผัสได้ง่ายก็คือผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ที่บ้านเดินขึ้นบััันนดกกกกกกรรูู้้สึเเหหืื่่ออออยยลวาาาถํงี ราวิ่งรู้สึกว่าน่าอ,อกเลยต่างๆรู้ออสึกว่ามีปัญหาหที่เกี่ยวกับเราเลือดหัวใจแล้วนะครับตรงนี้ทีนี้ค่ะวิธีการดูแลรักษาร่างกายตัวเองก็มีทางแพทย์แผนปัจจุบันที่หลายคนก็ต้องไปตรวจไปหาคห<ช>มอดูแล้วเมื่ออายุมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นการบำบรุงและก็ดูแลสุขภาพผู้คนไปที่วันนี้ปริมบอกหลายๆคนไปแล้วนั่นก็คือเราอยู่กับผลิตภัณฑ์ยูคอฟฟี่นั่นเองค่ะเรียกจะถามคุณหมอนิดนีงค่ะถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ยูคอฟฟี่ด้านหน้านี้ค่ะสารสกััดดต่าาางงงงงๆขออเ้มีีะไไรบย ครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่ท<ช>ีฟ่ฟรนะครับซึ่งเป็นกาแฟพร<ช>้อมด<ช>ื่มของเราเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับทุกคนเนี่ยกังวลในเรื่องของทานเฟส ทานเข้าไปแล้วปุ๊บเฮ้ยเราทานไขมันเรียวหรือเปล่าทานไขมันไม่ดีหรือเปล่าอยู่คอฟฟี่นะครับเราก็คือพัฒนาขึ้นมาเนี่ยไม่มีไขมันที่ว่าเป็นไขมันเรียวแล้วก็ทานเฟตนะครับเราเลือกใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการให้รับประทานง่ายขึ้นอร่อยขึ้นแล้วก็ที่สําคัญเลยก็คือไม่เป็นไขมันเรียวที่จะสะสมในร่างกายนอกจากนั้นนะครับเราได้เติมสิ่งดีๆที่ทุกคนควรจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นตังถังเช่าตั้งถังเช่าใช่ครับหรือว่าถังเช่าเนี่ย เราให้ปริมาณสูงถึง300มิลลิกรัมที่จะช่วยให้ไข่นะครับท่ว่ามีปัญหารู้สึกว่าร่างกายไม่กระชุนกระชวยรู้สึกว่าตัวเองเนะี prayer, ่ยอ่อนเพลียทานเข้าไปเนะี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนะี่ย กำลังมากขึ้นช,ชื่นมากขึ้นนะครับมีคุณสมบัติช่วยยองการเพริ่มูริมกันให้กับร่างกายนอกจากตังขังเช่าค่ะมีอะไรบ้างครับตัวต่อไปเนี่ยเราได้สมญานามว่าเป็นเ่พเจ้าแห่งชีวิตเลยนั่นก็คือเฮลินจือนะเฮลินจือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเป็นร้อยสายพันธุเ์เลยแดงขาวเขียวเหลืองม่วงอะไรต่างๆเนะี่ยแต่ที่เราใช้เลยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดบอกได้เลยนะครับก็คือเป็นเฮลินจือสายพันธุ์สีแดงมีการศึกษาวิจัยนะครับพบว่าจะมีสารพูริเซคลายซึ่งสารัว้บก็ลแ2 เลยก็คือจะช่วยในเรื่งการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเหลิเจือก็สามารถช่วยในเรื่องตรงนี้ได้ทีนี้ ใ้ค่ะเห็นบอกว่ามีของดีของทางเกาหลีด้วยใช่ครัคะอีกตัวหนึ่งเลยก็นึกถึงประเทศเกาหลีก็ต้องนึกถึงโสมใช่ไหมครับซึ่งโสมของเราเนี่ยก็คือจะเป็นโสมที่ว่ามีการพัฒนาวิธีการสกัดก็คือเราไม่ได้ใช้โสมที่ว่าอบสองครั้งสามครั้งนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยใช้โสมอบถึงเก้าครั้งซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทําให้เราเนี่ยได้สารกลุ่มซาโปนินที่สูงใครที่ทานเข้าไปเนี่ยสามารถเห็นผลได้เร็วขึ้นนะครับรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับแล้วก็ที่สําคัญเลยเนี่ยใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของความจำบางคร เพิ่มออกซิเจนให้ที่สมองช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงการเกิดโรคความจำเสื่อมอะไรต่างๆได้ด้วยแล้วนอกจากนั้นค่ะพี่เห็นบอกว่ามีกระเทียมด้วยใช่ครับกระเทียมนี่แล้วก็คือเราจะใช้เป็นเพลกซ์การ์ือเป็นกระเทียมดำตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้สารอาริซินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ของกระเทียมซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลได้ลดไขมันเลวต่างๆที่อยู่ในหลอดเลือดได้คือประสงค์เลยใครที่ทานเข้าไปเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคคอเลสเตอรอลสูงการเกิดโรคไขมันในลอิเลือดสูงได้ครับหลายๆคนที่ฟังอยู่แบบนี้คะออาาจจยก รู้ว่าตัว U Coffee ตัวนี้ของคุณหมอจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราป่วยอยู่แล้วแล้วเราต้องทานยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทานตัวนี้ควบคู่ได้นะคะครับผมสามารถทานควบคู่กันได้เลยนะครับสาหรับใครที่ว่ามีโรคประจําตัวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูงซึ่งไปรับยาจากคุณหมอมาทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทาน U Coffee ได้นะครับแต่ว่าให้ตัวยาเนี่ยหรือว่าตัวยองฟี่เนี่ยมีประสิทธิภาพที่จะในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะดีที่สุดเนี่ยก็คือควรจะ ระยะห่างประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็คือสามารถที่จะดื่มยูคอฟฟี่ควบคู่กันไปเป็นการดูแลร่างกายให้ดียิ่งขึ้นส่วนยาที่เราจะคุณหมอเนี่ยก็ทานปกติเป็นการรักษาตามแพทย์แผนปับันได้โดยไม่มีการขัดฤทธิ์กันใช่คนะคะแล้วนอกจากนั้นค่ะสิ่งที่พิมชอบที่สุดเนี่ยพิมเห็นนะคะด้านหลังกล่องเนี่ยเขาบอกว่าใส่คอลลาเจนด้วยใช่ไหมคะใช่ครับตรงนี้ก็คือเรามีการเติมสารสกัดอื่นๆนะครับที่ว่ามีผลดีต่อสุขภาพคอลลาเจนที่เราเติมเข้าไปนะเพื่อที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการ บำรุงสุขภาพไม่ว่าจะทางด้านผิวพรรณที่สําคัญเลยก็คือข้อกระดูก ตรงนี้นะครับผู้สูงอายุบางท่านนะครับมีในเรื่องของข้อกระดูกเสืออ่อมสามารถทานได้นะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคข้อกระดูกเสือ่อมนอกจากคอลลาเจนแล้วนะครับเรายังมีแคลเซียมแอลเทียเนตซึ่งเป็นแคลเซียมที่ว่าอยู่ในฟอร์มพิเศษนะครับที่สามารถละลายได้ในน้ำนะครับแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าปกติถึงเก้าเท่าอย่างนี้ละกันค่ะยายคุณหมอบ,บอกหลายๆท่านนิดนึงว่าใครบ้างที่เหมาะกับการดื่มยูคอฟฟี่สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่ว่ามีโรคประจาตัว นะครับหรือว่าตัวที่ว่ตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเพื่อที่จะเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านั้น นะคะก็คือใครที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถทานได้นะคะไม่ขัดกับยาและสำหรับหลายๆท่านค่ะที่มีอาการอ่อนเพลียที่เขากังวลใจว่าถ้าดื่มยูคาฟิตะงวันไปกลับบ้านไปค่ะเขาจะมีอาการแบบนอนไม่หลับไม่ฮารู้เนาะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับใครที่ว่าทานเข้าไปนะครับสามารถนอนหลับได้เป็นปกติเนื่องจากเรามีส่วนผสมต่างๆนะครับช่วยในการเพิ่มระดับเลือดทำให้ใครนะครับที่กังวลอยู่เนี่ยนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับหลับแบบมีสุขภาพที่ดี เอาง่ายๆว่าตัวยูคอฟี่ค่ะจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพของคุณให้คุณดีขึ้นใคร,รที่มีปัญหามีความเสี่ยงเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือคนที่ทํางานหนักไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพียงแค่คุณดื่มยูคอฟี่นะคะในตอนกลางวันค่ะทาให้การทํางานกระตับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะคะสภาวะในเรื่องของเลือดแล้วก็น้าตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้ด้วยในระยะยาวนะคะด้วยสารสกัดต่างๆมากมายใช่ครับย้ายคุณหมอทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับคนทีออ่ไม่มั่นใจดีกว่า กำลังลังเลครับผมตรงนี้ก็คือสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าอยู่คอฟฟี่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เส <c oughs> ื้อมอาหารหรือว่าเป็นกาแฟที่มีความปลอดภัย <sim. S 2> ครับ <c oughs> เนื่องจากเราเนี่ย ได้รับการผลิตที่โรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับมี GMP มี ISO มีฮาซาเปรไรต่างๆแล้วก็ที่สําคัญเลยเนี่ยเรามีทีมนักวิจัยนะที่พัฒนาสูตรออกมาจนได้เป็นผลิตภัณฑ์เสรรยูคอฟฟี่นี่แหละค่ะก็เป็นการตอกย้ำนะคะความมั่นใจค่ะในผลิตภัณฑ์ยูคอฟฟี่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มไหนที่อยากดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุเองเน้นนิดนึงละกันกับคนที่ป่วยอยู่แล้วเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในสเลืออะไรก็ตามแต่ที่เออ บางทีเราก็อยากดื่มกาแฟเนาะก็เปลี่ยนค่ะถือว่าเป็นกาแฟทางเลือกีกหน่งทางนะคะกับยูคอปปี่นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอกอุ๊มากค่ะคขอบคุณค่ะ